โอเคครับ
กลับมากันกับแฉฮะ
ครับ
ค่ะ
แน่นอน
ผม
หลังจากตอนนี้มีเพลงดังหลายเพลงมากอย่างเพลง
อืม อิจฉา
อิจฉา
ครับ
ดัง
อ่า
ก็
มาก
ครับ
ติดชาร์ตไปแล้ว
ใช่
เรียบร้อย
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบเพลง
ทำเพลงออกมาก็ประสบความสำเร็จติดชาร์ตตลอดเลยน้องมิว
ทุกเออ
ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับ ที่เขาเรียกว่าอะไร
ให้การ
ให้
ให้
สนับสนุนเรา
ใช่ให้ค่ะ
อ๋อพี่ตอบถูกได้1คะแนนนะพี่เข้ารอบ
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
นะครับผมอย่างเพลงล่าสุดเปิดเป็นแบบซิงเกิลแรกเลยลูกคุณหนู
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ครับ
เพลงนี้ยังไงบ้างครับตอนนี้ติด
ไอเดียจากไหนแอบชอบลูกคุณหนูหรือเปล่าหรือยังไง
ก็เรามันก็แบบคนทำเพลงในสตูดิโอกัน
แนะนำทั้ง
อ๋อ
คู่อีกครั้งนึง
เรามันก็
น้องปั้นน้องปั้น
น้องปั้นแนะนำตัวเอง
น้องปันอันนี้
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สักครั้งลูก
สวัสดีครับ ผมปันสอนวัฒน์นะครับ Universal Music ครับ
อ๋ออยู่ดีไปชวนกันมาได้ไง
อันนี้น้องชายผมอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็
อ๋อเหรอ
จริงๆจริงๆผมอ่ะ ติดตามพี่มิวมานาน แล้วผมก็เริ่มทำเพลง เริ่มอะไร build up ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เหมือนว่ารู้จักกับพี่มิวแบบตาม IG กัน พอเริ่มแบบเห็นผลงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ
ชื่นชอบผลงาน
ใช่ก็ได้เข้ามาเจอกันครั้งแรก เจอกันครั้งแรกนะครับ
ใช่
แล้วก็ได้เพลงนี้เลย
นะครับผม
ได้
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่าประมาณว่าเรานัดกันจริงๆ ไม่ได้จะไปทำเพลงหรอกครับจะไป
ค่ะ
hang กันจะไป hang out กันแต่ว่าเหมือนกับว่าเข้ามาปุ๊บผมทำเพลงนี้อยู่พอดี
ไปแฮงเอาท์กัน
อืม
แล้วน้องปันเขาก็เฮ้ยพี่มิวผมชอบเพลงนี้จังเลยอะไรเงี้ยแบบว่าแบบ
อืม
มี verse ว่างอยู่พอดีเลยอะไรเงี้ย
feat หน่อย feat หน่อย featuring
อืม
ผมก็ผมอยากร่วมงานกับเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
หน่อย อ๋
ค่ะ
ใช่
ผ่านมา
อ
ก็เลย
12 วันยอดวิวไปเท่าไหร่4 ล้าน
4 ล้าน 4
4 ล้าน
4 ล้าน 4
โอ้กระแสดีมาก
กระแสดีมากตัว
นะฮะ
ค่ะ
น้องเองก็เคยมีเพลงเพลงหนึ่งยอดวิวไปเท่าไหร่100
ครับ
กว่าล้าน
ใช่ครับ Kryptonite 109 ล้านใช่
คลิปตัวไหน อ่าฮะ
109 ล้าน
ใช่ครับ
โอ้โห
ดังทั้ง
แต่ละคน
ค่ะอืม
คู่ ดังทั้งคู่เลย
หนูนั่งกดกันเองก่อนละเท่าไหร่
อ๋อใช่ครับ
<laughs> เฮ้ย คนฟังเขากดให้
คนดู
เดี๋ยวต้อง
คนดู
นะเพราะฉะนั้นก็
รบกวน
เออ
น้องเข้ามาช่วงเวลาพอเหมาะพอเจาะ
จริง ดูสิเด็กพวกนี้ทุกวันนี้มันจริงๆนะทำเพลงเนี่ย
เก่งมาก
ทำง่ายนะทุกวันนี้แต่ทำให้คนดูยอดวิวขึ้นเป็นร้อยๆมันยากเลยนะ
ใช่ใช่
มันยากมากต้องนับถือทั้งสองคนมากๆเลยอ่ะ
อืมแต่สำหรับเพลงนี้เนื้อเพลงมันสื่อว่าไงคะ
ครับผม
ก็ประมาณว่าแบบ อย่างที่เราคุยกันเนาะแบบพวกเราแบบเป็นแบบคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเหมือนเอาจริงๆอ่ะพี่มิวเขาจะเป็นสายที่ว่าแต่งเพลงรักเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วทีนี้
หรือว่าเพลงอกหักอะไร
อกหัก
อกหักด้วยก็เลยเหมือนเราตั้งกิมมิคว่าเฮ้ยเราแค่แบบคนธรรมดาทำเพลงเราพอจะแบบชอบลูกคุณหนูบ้างได้
อย่างเงี้ยใช่ใช่
นี
ไหมอะไรอย่างเงี้
อะไรประมาณนั้น
่
ย
อะไรประมาณนั้น
ตอนพี่มิวชวนมาทำรู้สึกไงบ้างบ้าน
ผมจริงๆผม แอบแบบว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากครับเรางงแต่พอทำเสร็จออกมาแล้วรู้สึกแบบว่า
happy
โอเค
happy ดีใจมากที่แบบผมก็อยากมีผลงานกับเขามาอยู่แล้วใช่
เพลงนี้พี่มิวให้ไปกี่บาร์16
เหมาะเจาะ 16ครับตอนนั้นแต่งก็ไวอยู่เนาะพี่แบบเหมือนเราอยากทำอะพี่เหมือน
20 นาที
โอ้โห
เราฟังแล้วเราชอบเราก็
แป๊บเดียวเองอ่ะ
20 นาทีเก่งมากเก่ง
ทำเลยใช่
เหมือนเขา feel ไงครับ
มาก
feel เวลา
มาแล้วอินแล้วอินแล้ว
feel ใช่ feel
เก่งมาก
ก็เลยมาแล้ว
feel แล้วออก
เอาละไหนๆมากันแล้วทั้งคู่เลย
ค่ะ
อ่าฮะ
ฝากเพลงซะหน่อยฮะ
ลูกคุณหนู
ฝากลูกคุณหนูได้ครับผม MEYOU feat ปันครับผมก็ติดตามได้แล้วทุกช่องทางสตรีมมิ่งหรือว่าดู MV ได้แล้วที่ Official White Music ครับผม
ค่ะอืม
น้องไปแล้วลูก
ครับก็ ขอฝากเพลงลูกคุณหนูด้วยนะครับ ผลงานของพี่มิวด้วยเพลงอิจฉาเพลงทุกเพลงที่พี่มิวปล่อยมานะครับ ผมก็ขอฝากพี่ผมด้วยครับผม
แล้วไม่ฝากของตัวเองเหรอ
ฝากของตัวเองก็
ฝากของปันด้วย
ขอฝากผลงานล่าสุดแล้วกันครับ เป็นเพลงชื่อว่า Goodbye นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้วตอนนี้วิว 10 ล้านวิว แล้วก็ฝากทุกคนด้วยครับ
นะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะลูก
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ปั้นครับ
มากนะค
ครับ
น้องมิ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ะ
วครับขอบคุณมากครับ
มากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้จะซิงเกิลใหม่มาให้เราได้ฟังกันในการปิดท้ายรายการกัน
ครับ
ฮะนะฮะ
ด้วย นะคะ
เอาละถ้างั้นฝากเวทีให้กับน้องๆขอบคุณนักดนตรีทุกท่านด้วย
ค่ะ
ขอบคุณ
นะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
ด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับแฉ
วันนี้
วันนี้ไปกันก่อนครับพรุ่งนี้ยายปูไปยาบินจากอเมริกามาออกรายการแฉ
เอาเหรอฮะ
มาลุ้นซิว่านางจะมาทันหรือเปล่านะฮะโอเคสวัสดีฮะ
สวัสดีครับลูกคุณหนูครับ
สวัสดีค่ะ
เธอเป็นลูกคุณหนู เธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรของชาย Like all I need is you ให้โปรดอย่าเพิ่งไปกลางคืนตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายเธอเป็นลูกคุณหนู เธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวา Like all I need is you ได้โปรดอย่าเพิ่งไปกลางคืนตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย yeah เห็นเธอเดินแล้วมันจะเอาผ่าดูตัวเองแล้วมันก็ปีศาจเราอ่านนั้นมันก็จะดีสัอยู่กับ สาวและหากว่ามาเธอก็แค่เอ็มมาดิลูกเธอคนหนูเธอว่าดูไหมก็อยากเป็นแฟนไม่อยากเป็นเพื่อนสนิทแบบไรมาจะเป็นไกลอีกเนี่ยแบบประชิดตัวเธอ Can I have your phone number แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอจะให้ไหม You made this whole wide world you ประมาณว่าเห็นภาพเธอดูฉันก็ไม่รู้ว่าเธอทำได้ไงเธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวาใส่เพชร Ay, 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 all I need is you ได้โปรดอย่าเพิ่งไปกลางคืนตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย yeah เธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวา Yeah,
Ay,
all I need is you
ay,
ได้โปรดอย่าเพิ่งไปกลางคืนตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายทุกคนปันอยาก
yeah. Ay,
ก็บอกว่า
let's go. ทุกคนรู้ลุกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอผ่านกำแพงฉันทำเพลงอันนี้สตูไม่ต้องการอันนี้สแปมไม่ต้องซิล got plan แต่ได้ยังมีแฟนอยากจะควงแขนเธอมันเจ้าหญิงดิสนีย์อยากแค่จะติดเธอมันก็ได้ติดวิสกี้อยากจะเป็นวิสซีทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอยากจะเป็นคนที่ทำให้เธอนั้นรู้สึก happy Don't worry just me and you แค่เธอกับฉันที่มาลิบูมันที่ละที่ลองที่เจอจะไกลแค่ไหนฉันคงไม่หยุดรักเธอได้อย่าเพิ่งลบหน้าการฉันแค่อยากมองหน้าเธอละมาถึงวันของเรา Yeah.
Yeah.
เธอเป็นลูกคุณหนู เธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แผ่นโนราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรขวาใช้ Like all I need is you ได้โปรดได้อย่าเพิ่งไปกลางคืนตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย yeah. เธอเป็นลูกคุณหนู เธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แผ่นโนราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรขวาใช้ Like all I need is you ได้โปรดได้อย่าเพิ่งไปกลางคืนตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย เธอเป็นลูกคุณหนู เธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แผ่นโนราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรขวาใช้ Like all I need is you ได้โปรดได้อย่าเพิ่งไปกลางคืนตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย เธอเป็นลูกคุณหนู เธอเป็นหลานคุณนายมือซ้ายใส่แผ่นโนราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรขวาใช้